โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมานึ่งนะคะ ทุกคนจ๋าโดยการใส่อันนี้เนาะเราจะใช้จานรองแล้วเราก็มีอันนี้นะคะ มาดูว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าเนาะ เราแบบทำแบบทันหันค่ะทุกคน เราไม่ได้ตั้งใจจะทำ <laughs> คือแบบว่าอยากกินก็เลยทำเลยนะคะ อุปกรณ์เราก็เลยจะไม่ครบนะคะทุกคน โอเค เราก็ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ เรามารุ้นกันนะคะว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นยังไงจะทานได้หรือเปล่านะคะ เรามารุ้นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่นะคะ ทุกคนยังไม่สุกเลยค่ะ ทุกคนเราก็ลุ้นนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ความหิวค่ะ ความหิวเนาะความหิวบังคับให้เราต้องทำค่ะทุกคน คอยดูว่าจะกินได้หรือเปล่า ยังไม่สุกค่ะต้องรออีกเนาะ เราก็ได้เวลาจะมาเปิดผ้าอบแล้วนะคะ ทุกคนจ๋ามารุ้นกันเลยนะคะ ว่าสีสันหน้าตาเราจะมาเป็นยังไง เมื่อกี้นี้หนิงลืมถ่ายตอนหนิงโรยโรยมะพร้าวไปนะคะ ทุกคนจ๋ามารุ้นกันค่ะ ปิ้งอุ้ยมันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวหนิงจะตัก ใส่จานให้ดูนะ อันนี้คือขนมตาลของเรา มาทำอีกอันนึงนะคะทุกคน เรามาทำอีกอันนึงกันเลยค่ะทุกคนจ๋า เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ
Jeg fikk den i dag.
ใส่แป้งลงไป
Jeg spiser sjokolade.
แล้วเราก็จะโรย ด้วย
Men det var bare
มะพร้าวนะคะทุกคน
hvite skrift og løye ting.
มะพร้าวอืมใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝา ทำการปิดฝาไว้ค่ะทุกคนจ้า
อันนี้ฟ้าไว้
อันนี้อันที่สองค่ะทุกคนจ๋านะคะ ก็จะงามนิดๆนะคะ งามกว่าอันแรกขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกคนเราก็ใช้มะพร้าวแห้งนะคะโรยลงไปนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ทำขนมตาลนะคะ และนี่ก็คือสีสันของขนมตาลของเรานะคะ อาจจะไม่สีสวยนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราไปชิมกันเลยค่ะทุกคนอ่ะสเน็คชิม
อืม
ดูคนหิวค่ะทุกคนจ๋า <laughs> โอ้โหบักไงเลย กินดีๆติดคอตาย เอาเอามาชิมอุ้ยมันนุ่มมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋ามันนุ่มมากเลยนะ อือหือ นุ่มนะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อร่อยไหม อร่อยมาก
อื ม
มันจะสีไม่ไม่ชัดมากนะคะ แต่ว่ามันอร่อย มันหวาน อือหือ อืม ดูคนหิว อือหือ ตายตายติดคอตายบัดเนี่ย นี่ค่ะ เอาลืมถ่ายรูป <laughs> โอเคค่ะทุกคนหนิงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปหนิงนะคะ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ เป็นวิธีทำก็ไม่ยากนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเราอยากกินขนมตาลนะคะ คือแบบว่าเราทำจากตาลที่เป็นกระป๋องนะคะ นี่ค่ะนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ คือตาลนะ คือตาลกระปุกนะคะ ตาลกระป๋องเนาะที่ใครอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนอยากกินขนมตาลแล้วก็ไปซื้อมานะคะเดี๋ยวหนิงจะลงส่วนผสมให้ดูนะคะ ทุกคนไม่ยากนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย